สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาคุยกันเรื่องสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาเอ่อที่เพิ่งมีข่าวข้อตกลงหยุดยิงจากการประชุม จี บี ซี นะคะ เมื่อเร็วๆนี้เองวันที่ เจ็ด สิงหา แต่ก็มีอีกด้านหนึ่งคือบทวิเคราะห์เข้มๆจากคอลัมน์เปลวสีเงิน ที่มองว่า เอ๊ะ นี่มันแค่รอบปฐมทัศน์หรือเปล่า
ครับ วันนี้เราก็จะมาดูกัน สอง ส่วนเลย คือทางเนื้อหาทางการของข้อตกลงหยุดยิง สิบสาม ข้อนั้น แล้วก็เอ่อจะดูควบคู่ไปกับน้ำเสียง หรือว่ามุมมองเชิงวิพากษ์จากบทความที่คุณว่ามา เพื่อให้เห็นภาพหลาย ๆ ด้านมากขึ้นครับ
ค่ะ เพราะว่าบทวิเคราะห์นี่อืมค่อนข้างแรงนะคะ โดยเฉพาะที่วิจารณ์ผู้นำกัมพูชาทั้งฮุนเซนแล้วก็ฮุนมาเนต เรื่องการดูแลทหารที่เสียชีวิต บทความใช้คำว่าเหมือนทิ้งศพหมูศพหมาเลย แล้วก็ยังเปรียบเทียบเรื่องความเหลื่อมล้ำ แบบว่าเอ่อคนมีอำนาจใช้ชีวิตหรูเทียบกับคนทั่วไปที่ที่บทความใช้คำว่ากินหยวกกล้วยต้มน้ำปลานะคะ
ใช่ครับ แล้วก็มีการเปรียบเทียบค่าตอบแทนทหารที่เสียชีวิตด้วย ที่บทความอ้างว่าเอ่อฝ่ายไทยได้ สิบ ล้านบาท แต่ทหารกัมพูชาได้ประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบ บาท กับบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปซองเดียว อันนี้คือคือต้องย้ำนะครับว่าเป็นข้อมูลและมุมมองจากบทความนี้
ค่ะค่ะ เข้าใจค่ะ
ครับ แต่เขาก็ยกมาเพื่อสะท้อนความเหลื่อมล้ำแล้วก็เตือนเรื่องฟางเส้นสุดท้ายอะไรทำนองนั้น ที่อาจจะกระทบเสถียรภาพของตระกูลฮุนได้
พอเห็นภาพความรู้สึกจากบทวิเคราะห์แล้ว ทีนี้มาดูตัวข้อตกลง จี บี ซี ที่เป็นทางการกันบ้าง เนื้อหาหลักๆ นี้เขาตกลงอะไรกันบ้างคะ พอจะช่วยให้สถานการณ์ดีขึ้นไหม
ครับ ตัวข้อตกลง สิบสาม ข้อจริง ๆ ก็เน้นไปที่การหยุดความรุนแรงทันทีนะ ก็คือให้ยุติการใช้อาวุธการโจมตีทุกรูปแบบเลย แล้วก็ให้คงกำลังทหารไว้ที่เดิม ไม่เคลื่อนย้ายไม่เพิ่มกำลัง
อืมฮึ
ห้ามยั่วยุหรือว่าการทำทางทหารล้ำแดนกัน แล้วก็มีเรื่องเออการปฏิบัติต่อพลเรือน ผู้ถูกจับกุมตามหลักมนุษยธรรม
อ๋อ ค่ะ อันนี้คือตามหลักสากลเลย
ใช่ครับ อ้างอิงตามอนุสัญญาเจนีวา แล้วก็มีเรื่องกลไกการสื่อสารระหว่างหน่วยทหาร กับกลไกตรวจสอบการหยุดยิงด้วย ซึ่งอันนี้จะมีผู้สังเกตการณ์จากอาเซียนเข้ามาช่วยดูครับ
ฟังดูก็เป็นขั้นตอนที่ดีนะคะ ในการควบคุมสถานการณ์ แต่แต่เหมือนมีจุดที่น่าสนใจคือมีสองประเด็นสำคัญที่เอ่อทางกัมพูชาเขายังไม่ตอบรับทันทีใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ ประเด็นแรกคือข้อเสนอเรื่องความร่วมมือในการเก็บกู้ทุ่นระเบิดตามแนวชายแดน
อ๋อค่ะ
กับอีกเรื่องคือความร่วมมือปราบปรามอาชญากรรมข้ามชาติ โดยเฉพาะพวกแก๊งคอลเซ็นเตอร์ อาชญากรรมออนไลน์ต่างๆ คือทางฝ่ายกัมพูชาก็แจ้งว่าขอนำไปพิจารณาภายในก่อน แล้วค่อยมาหารือกันในการประชุมครั้งหน้า
ประเด็นนี้น่าสนใจมากเลยค่ะ และบทวิเคราะห์เปลวสีเงินเขามองเรื่องนี้ยังไงคะ การที่ยังไม่ตอบรับสองข้อนี้ทันที มันมันตีความได้ว่ายังไงบ้าง
บทวิจารณ์เขาตีความค่อนข้างเอ่อค่อนข้างชัดเจนตามสไตล์เขานะครับ คือเรื่องไม่ตกลงเก็บกู้ทุ่นระเบิดเนี่ยเขามองว่าเหมือนกับ เอ่อในใจผู้นำกัมพูชาอาจจะยังอยากให้มีภาคสองคือยังไม่ปิดประตูความขัดแย้งซะทีเดียว
อืม
ส่วนเรื่องที่ไม่ร่วมมือปราบปรามอาชญากรรมไซเบอร์ อันนี้ถูกตีความไปเลยว่าเหมือนการปกป้องกล่องดวงใจ แบบว่าเป็นแหล่งผลประโยชน์สำคัญที่ที่ใครอย่าแตะต้องอะไรทำนองนั้นครับ
อ๋อ ค่ะค่ะ ซึ่งก็ต้องย้ำอีกทีเนาะว่านี่เป็นมุมมอง เป็นการตีความจากบทวิเคราะห์ ไม่ใช่ข้อเท็จจริงที่พิสูจน์ได้
ใช่ครับ ใช่ต้องย้ำตรงนี้
แต่ก็น่าสนใจนะคะที่เขามองแบบนั้น มันสะท้อนความความคลางแคลงใจ หรือมุมมองที่คนบางส่วนอาจจะมีต่อท่าทีของกัมพูชา
ครับผม คือมันน่าสนใจตรงที่บทวิเคราะห์พยายามเชื่อมโยงภาพความขัดแย้งหรือความไม่พอใจภายในที่เขาอ้างว่ามีอยู่เนี่ยเข้ากับการเจรจาหยุดยิงทำให้เห็นว่าถึงแม้บนโต๊ะจะมีการตกลงกัน แต่ปัจจัยอื่นๆ ความไม่ไว้วางใจมันก็มันก็ยังอยู่
แล้วทั้งหมดนี้มันบอกอะไรเราได้บ้างคะ เหมือนกับว่า ด้านหนึ่งเรามีข้อตกลงหยุดยิงที่เป็นรูปธรรมนะ แต่อีกด้านบทวิเคราะห์ก็ชี้ไปที่รอยร้าวความไม่พอใจที่อาจจะยังคุกรุ่นอยู่ แล้วการที่บางเรื่องสำคัญสำคัญถูกพักไว้ก่อน มันก็ชวนให้สงสัยเรื่องความจริงใจหรือเสถียรภาพระยะยาวเหมือนกันนะคะ
ครับ ข้อตกลง จี บี ซี นี่ถือเป็นก้าวสำคัญนะครับในการลดความร้อนแรงเฉพาะหน้าอันนี้แน่นอน แต่แต่ประเด็นที่ยังตกลงกันไม่ได้ ทั้งเรื่องทุ่นระเบิด อาชญากรรมไซเบอร์เนี่ยบวกกับเสียงวิจารณ์แรงๆที่ออกมาตามบทความ มันก็ชี้ว่าสถานการณ์โดยรวมๆแล้วเอ่อก็ยังเปราะบางอยู่ครับ มันทำให้เกิดคำถามว่าข้อตกลงนี้จะนำไปสู่สันติภาพจริง ๆ ได้ไหม หรือเป็นแค่การซื้อเวลาไปก่อน ขณะที่ปัญหาลึกๆมันมันยังไม่ถูกแก้
อืม เป็นข้อคิดที่น่าสนใจจริง ๆ ค่ะ คือการมีข้อตกลงหยุดยิงก็เรื่องหนึ่ง แต่การแก้ปัญหาที่ต้นตอจริง ๆ ทั้งเรื่องเขตแดน ความไว้ใจกัน หรือแม้แต่ปัญหาภายในที่บทวิเคราะห์สะท้อนออกมาเนี่ย ก็เป็นอีกเรื่องที่ต้องดูกันยาวๆเลย การที่ประเด็นอ่อนไหวบางเรื่องถูกถูกเว้นไว้จากการตกลงครั้งนี้ บางทีมันอาจจะบอกใบ้ถึงความท้าทายจริง ๆ ที่รออยู่ข้างหน้าก็ได้นะคะ